ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชราพระธาตุขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงค่ะเข้ามาถึงบ้านพักหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจังน้อยก็สิทำการซ้อมนะคะนี่ บรรยากาศค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนะคะ พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยสะออนเขาของห้องเฮียนเขาเจ้าพุ่น เขาของห้องหอเขาเจ้าจะมันสะออนหลาย สะออนแห้งเนาะเฮ็ดจั่งใดสาวจงอางสิมีจั่งซี้ พุ่น พุ่นน่ะ สะอาดสะอ้านเขาของห้องหอ เบิ่งแหน่ หอก็สะอาดสะอ้าน พุ่น สะออนเนาะ ประชากรเฮาค่ะรอเข้าห้องน้ำ ฮะ สะออนพี่น้อง มาเจอคุณแม่นุ้ยค่ะ ภรรยาคุณพ่อแหลมนะคะ พุ่นกว้างขวางดีค่ะพี่น้องเอ้ยสถานที่กว้างขวาง จะมันดีพุ่นน่ะ ชุดเชิ้ตอิหยังก็มีหม้องอยู่กว้างขวางค่ะ ใหญ่ส่ำเวทีอีหลีพุ่นล่ะค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งพอ สังเขปซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ พุ่น สะอาดสะอ้าน นี่
มันคืออยู่กว้างอยู่กว้างนี่
จังว่ากว้างขวางดีคักแน่นี่เพิ่นก็กำลังสิต่อเติมเฮ็ดไปอีก เฮ็ดได้จั่งสิมีอาณาจักรจั่งซี้แม่ ถูกเลขรางวัลที่หนึ่งบ่เฮาก็สิได้อาณาจักร
ใบเดียวพ่อแม่ต้องสามใบ
เนาะถูกลอตเตอรี่ใบเดียวก็ได้อยู่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสามใบเนาะ สะออนเนาะ เนาะ สะออนข้าวของห้องหอเรือนซานบ้านช่องเพิ่นพี่น้อง
อันผู้ป่วยกับผู้ป่วยฟังนี่กะทาได้ค่ะเด้ออันคุณหมอเพิ่นกิน
พุ่นพี่น้อง โอ้ยสะอื้นสะออน เฮ็ดจั่งใดสิมีอาณาจักรจั่งซี้ค่ะสาวจงอาง พุ่นน่ะเวทีก็กว้างขวางสถานที่กว้างขวางคักค่ะ อาณาจักรบอสโจยมนินทร์ สะออนหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใต้อั่นเวทีเนาะ พุ่นน่ะ ย่างเลาะเบิ่งใต้เวที ก็เวทีใหญ่ส่ำแสดงจริงพู้นล่ะค่ะพี่น้องขาเพราะว่าสถานที่เพิ่นกว้างขวางเนาะ บ่คืออั่นบ้านพักเราบ้านพักเราก็สิแคบ จักหน่อยค่ะสถานที่ก็สิบ่ได้กว้างขวาง ก็เลยได้เฮ็ดอยู่ในโดมแบบคับแคบเนาะ อันนี้เพิ่นก็สถานที่กว้างขวางแต่ว่าของเราเพิ่นก็สิขยับขยายหาหม้อง กว้างขวางกว่านี้อยู่ คิดว่าเนาะพี่น้องเนาะ อาณาจักรบอสโจโอ้ยสะออนสะอื้นสะออนพู้น อาณาจักรเพิ่น จ้าแม่นกว้างแม่นขวางแม่น ดี พู้นน่ะพู้น พู้นกว้างขวางออกไป ถมออกไปกว้างออกไปพู้น ทางพู้นทางไหนพู้น พู้น กว้างขวางคัก สะออนสะอื้นสะออนหลายพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิมีอาณาจักรกว้างขวางคือเพิ่น เอาแม่งไทเดียวกันตัวนี้สวัสดีค่ะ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  มีแต่ไทเดียวกันหมดตัวนี้แหมเนาะ เออมุดน้ำมาพ้อกัน สอนเนาะพี่น้องเนาะกว้างขวางดี พู้นน่ะ พู้นสะออนให้โอ้ยพี่น้องเอ้ย อันนั้นก็จะเป็นพู้นบ้านใหญ่เนาะเรือนใหญ่ พู้นน่ะ เรือนใหญ่ วัดโจค่ะ สะออนเนาะโอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ไทเดียวกันมุดน้ำมาพ้อกันเนาะ
ครับก็บอกกันคือเก่าเพราะว่าผมบ่ได้เป็นไสเลยครับเด้อยังอยู่หมอลำเสียงมีหกคือเก่า
เออ แต่
ลูกหลานหมู่เจ้าเชื่อไว้ใช้กัน
เออพู้นน่ะ
หักกันไว้คือข้าวเหนียวเด้อหมู่อย่าให้เพศห่างคือน้ำที่ข้าวเหนียว
เออ เออพู้นน่ะ
เพิ่นยังว่ากันมากันสนอกว่าได้ยินเขาบอกก็ได้บอกน้ำเขาสนะครับ
นี่โอ้นี่ล่ะพี่ <laughs> เขาเรียกว่าชายเจ้าคารม
ผมไม่มีคารมคำคมผมอาจจะไม่เฉียบ
เออเออ
แต่บักเขียบมันคือน้อยหนาผมไม่มีดอกซุปเปอร์คาร์ผมนั้นก็มีแต่ไห่นีตนา
<laughs> เออ <laughs> โอ้ยเนาะอาจารย์ยันเนาะ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย สะออนพี่น้องเอ้ยอาณาจักรเพิ่น เพลงใดค่ะ เอ้า นี่ก็แม่นไทเฮาตัวนี้จะได้จะมาอยู่กลางดินกินกลางแดดคักแน่แท้
พอดีเป็นคนเป็นชนกลุ่มน้อยอะค่ะพอดีไม่ค่อยชอบเข้า
เออ ทางพู้นยังเย็นดีอันนี้ร้อน มามามา
คน ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมค่ะเพราะว่ามีแต่สังคมใส่หน้ากากค่ะ
พู้นพี่น้อง
หน้ากากคือใส่แมส
สะออนสะออน